สวัสดีครับ มาพบกันต่อในคลิปที่สองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของ Playlist นะครับใน YouTube นะครับว่าเราจะสร้างยังไงนะครับตั้งค่าอธิบายแล้วก็เอาไปแชร์เอาวิดีโอเข้ามาอยู่ใน Playlist ของเราอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ เมื่อเราสร้างวิดีโอใหม่ๆเนี่ยนะครับมันยังไม่มี Playlist เกิดขึ้นฉะนั้นให้เราไปคลิกที่นะครับตรงคำว่าจัดการ วิดีโอถ้าหากว่าใครยังไม่มาหน้านี้นะครับคลิกที่ไอคอนของเราแล้วคลิกที่ ช่องของคุณ อ่าอยู่ที่หน้าหลักก็จะมาหน้านี้นะครับแล้วคลิกที่จัดการวิดีโอ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นวิดีโอที่เราทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับซ้ายมือนะครับจะมีหมวดของคำว่า Playlist อ่า เมื่อคลิก Playlist แล้วตอนนี้เรายังว่างๆยังไม่มีนะครับเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์มามุมบนขวานะครับใต้ไอคอนรูปเราตรงนี้นะครับมีคำว่า Playlist ใหม่ นะครับให้คลิก Playlist ใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะลอง สร้างนะครับ Playlist ที่ชื่อว่าการใช้งานนะครับ การใช้งาน Google Data Studio โอเค นะครับระดับการแชร์ก็จะเป็นสาธารณะนะครับจากนั้นก็กดปุ่มสร้าง นะครับตอนนี้เรามีแล้วนะครับอ่า ทีนี้นะครับเราลองไปค้นหาวิดีโอที่อยู่บน YouTube ทั่วไปนะครับที่มันเกี่ยวกับ Data Studio นะครับแล้วเลือกมาสามวิดีโอลองเอามาใส่ใน Playlist ของเรานะครับผมก็จะไปกดแท็บใหม่นะครับแล้วก็จะเข้าไปที่ ยูทูบ ดอท คอม อย่างนี้เนาะ พิมพ์ไม่เต็มก็ได้นะครับจากนั้นก็ค้นหาตามหัวข้อเลยตามชื่อ ของ Playlist เลยการใช้งาน Google Data Studio โอเคเดี๋ยวเลื่อนลงดูนะครับตอนนี้ก็จะมีหลายๆท่าน อาอาจารย์ กิติพงศ์สนราชเนี่ยโอเคอาจารย์นี้เชื่อถือได้ครับท่านเป็นมือหนึ่ง Google เลย
Last Mall เก้าเก้าแบรนด์
ครับ ผมจะเพิ่มเข้าไปนะครับผมก็จะเลื่อนลงมาใต้วิดีโอนะครับ ใต้วิดีโอก็จะมีคำว่า บันทึกครับหน้าบันทึกจะมีเนี่ยครับมีเส้นขีดสามเส้นแล้วก็มีเครื่องหมายบวกคลิกตรงนี้ครับ อ่าเขาก็จะเรียกว่าบันทึกไปยังเราจะบันทึกไปยัง Playlist ของเราครับก็คือการใช้งาน Google Data Studio คลิกครับ บอกว่าเพิ่มไปที่การใช้งาน Google Data Studio แล้วโอเคก็ปิดออกได้เลยนะครับไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ จากนั้นนะครับผมขอ back กลับไป นะครับ โฆษณาเยอะมากช่วงนี้ อ่าไปดูคลิปที่สองอืม โอเคของครูณัฐพลก็น่าจะโอเคนะครับ อ่า คลิกนะครับ อ่าผมก็กด stop ไว้ หรือจะดูจนจบก็ได้นะครับ จากนั้นก็ปุ่มเดิมครับตรงบันทึกเนาะ อ่าการใช้งาน Google Data Studio อ่ะไปแล้วเพิ่มไปแล้ว กดปิดครับ ไปหาดูคลิปที่สาม นะครับ เอาเอาของอาจารย์อีกครั้งก็แล้วกันนะครับ มีหลายหลาย อี พี นะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาใต้วิดีโอเนาะเหมือนเดิมครับบันทึก เข้าไปใน Google Data Studio โอเคกดบวก ปิดออกไปนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูใน Playlist ของเรา นะครับ Refresh สักรอบครับ อ่ะจะเห็นว่าตอนนี้วิดีโอนะครับเข้ามาอยู่ใน อ่า playlist ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดู คลิกหนึ่งครั้งก็จะเปิดมาหน้านี้เนาะนี่ครับก็จะมีวิดีโอทั้งสามอันนะครับเข้ามาอยู่ใน playlist ที่เราสร้างนะครับเรายังสามารถปรับแต่งชื่อ playlist แล้วก็คำอธิบายได้นะครับอ่า วิดีโอ นะครับอาจจะอธิบายว่าวิดีโอเกี่ยว กับการใช้งาน Google Data Studio อย่างนี้เป็นต้นนะครับพิมพ์เสร็จก็กดบันทึกครับยังพิมพ์ได้อีกยาวนะครับสามารถพิมพ์ได้ยาวๆเลย ส่วนถ้าหากว่าเราต้องการจะแชร์ นะครับแชร์ playlist เนี้ยไปให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับเราก็กดเนี่ยครับรูปลูกศรเนี้ยขึ้นคำว่าแชร์คลิกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ สามารถส่งโดยตรงไปได้ทางช่องทางนี้เลยถ้า หากท่านต้องการส่งหรือนะครับคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับแล้วก็ ส่งไปให้ยังผู้ที่จะรับนะถ้าส่งทางอีเมลก็ไปวางในแนบไปกับอีเมลอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้งาน Playlist นะครับการเพิ่มวิดีโอเข้าใน Playlist แล้วก็การตั้งค่าการแชร์ Playlist เบื้องต้นนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ